หรือการชุมนุมที่นำไปสู่ความรุนแรง
ครับ
ไม่ว่าประเทศใดก็ตามนะครับจะเขียนรัฐธรรมนูญไม่ให้ไปถึงจุดนี้
อืม
แต่เมืองไทยเนี่ยเรามีตัวอย่างไม่ดีมานับไม่ถ้วน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมของคนที่อ้างว่าปกป้องสถาบัน การชุมนุมของคนที่อ้างว่าปกป้องประชาธิปไตย
ครับ
ทุกคนก็จะมีข้ออ้างแต่ละ ฝ่ายต่างๆนานาแต่หลายๆเรื่องที่เป็นตัวอย่างไม่ดีเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าชุมนุมแล้วสามารถไปละเมิดความไม่สงบได้
อืม
ชุมนุมแล้วสามารถทำให้เกิดความวุ่นวายในบ้านในเมืองได้ เพราะว่าทำไมคนอื่นทำได้เมื่อถึงทีเราเนี่ยทำไมจะทำไม่ได้ตรงนี้แหละครับ
ปิดถนน ยึดสถานที่ราชการ
คือ คือเรื่องปิดถนนนี่มันเป็นธรรมดาไปแล้วล่ะครับเพราะถือว่า ชุมนุมต่างๆหรือแม้แต่แต่ระดับชาวบ้านทั่วๆไป
ครับ
ก็ปิดถนน
อืม
มันกลายเป็นความเคยชินหรือเป็นตัวอย่างที่ที่เชื่อว่าทำได้ทั้งๆที่กฎหมายห้ามทำจริงๆ
อืม
ฉะนั้นการมองนิติวิธีเนี่ยเราจะมองในเชิงเจตนารมณ์ของกฎหมายเป็นหลักว่า
ครับ
ทำไมเขาเขียนกฎหมายแบบนี้ ดังนั้นถ้าเราเอาปัญหากฎหมายมาพูดคุยกันเนี่ยจะมีคนจำนวนหนึ่งที่ไม่เข้าใจเลย
อืม
เหตุผลที่ไม่เข้าใจเป็นเพราะว่า ถือว่ากฎหมายนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของคนที่มีอำนาจมารังแกคนที่ด้อยกว่า
ครับ
ในขณะที่เจตนารมณ์เพื่อประโยชน์สาธารณะเนี่ย ไม่ได้รับการพิจารณา
อืม
สมัยที่พวกเราต่อสู้คอมชเนี่ย
ครับ
เราก็จะคิดว่าคอมชเนี่ยเป็นคนที่ผิดกฎหมายไปฉีกรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
แล้วก็มายึดอำนาจเป็นหมู่คณะของพวกตัวเองฉะนั้นการฝ่าฝืนกฎหมายสมัยคอมชเนี่ยเป็นความชอบธรรม
อืม
เราจะไม่เกรงกลัวอะไรในเรื่องปิดถนนหรือว่าบุกสถานที่ราชการเพราะถือว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่รัฐาธิปัตย์
ถือว่ากฎหมายถือว่ากติกาไม่ถูกต้อง
ครับเพราะว่าเขาเป็นหมู่คณะเขาจะออกประกาศอะไรก็ได้
อืม
นั่นคือความเชื่อของการชุมนุมในเวลานั้นฉะนั้นพอถามว่าคนชุมนุมรู้สึกอะไรกับกฎหมายไหมไม่ไม่รู้สึกหรอกครับ
แต่ข้อเท็จจริงมันคืออะไรครับ
คือในข้อเท็จจริงเนี่ยบางที การยอมรับว่าสถานการณ์บ้านเมืองไทยไม่ปกติเนี่ยบางทีมันก็ต้องยอมรับเหมือนคนป่วย
อืม
จะให้เซ็นลายเซ็นเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้
อืม
คนป่วยจะให้แบกของหนักหรือทำงานอย่างหนักเหมือนในอดีตก็ทำไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นในช่วงที่บ้านเมืองป่วยเนี่ยกฎหมายจะไม่ใช่ประเด็น
อืม
จะไม่ใช่เรื่องที่หยิบยกมาเพื่ออธิบายกันเพราะว่าเจตนารมณ์กฎหมายถูกบิดเบือนไปแล้ว
ครับ
แต่แต่ที่เราถามหรือเปรียบเทียบกันณวันนี้เนี่ย วันนี้ไม่ใช่สมัยที่บ้านเมืองถูกยึดอำนาจ ประเทศของไทยเราเนี่ยนะครับเราใช้สิ่งที่เรียกว่าระบบรัฐสภา ถ้าหากเราไปมองแบบอเมริกาเนี่ยนะครับเขาเป็นระบบประธานาธิบดี
ครับ
บ้านเมืองไม่สงบ
อืม
บารักโอบามาต้องรับผิดชอบนะครับเพราะว่าเป็นคนมีอำนาจสูงสุด
อืม ต้องลาออก
ต้องทำอะไรก็ได้ที่จะต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายของประเทศ
อืม ครับ
แต่วันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยใช้ระบบรัฐสภาสสเลือกนายกรัฐมนตรี
อืม
ถ้าบ้านเมืองเกิดจราจลเกิดความวุ่นวาย
ครับ
รัฐสภาต้องรับผิดชอบทุกกรณีเพราะเราใช้ระบบรัฐสภา
อืม ครับ
สมัยเหตุการณ์เดือนพฤษภาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีการจลาจลมีความวุ่นวายความไม่สงบจนกระทั่งคนเสียชีวิตเนี่ย รัฐสภาต้องตัดสินใจ แก้ไขรัฐธรรมนูญสี่ประเด็น
อืม
และพอแก้เสร็จต้องยุบสภา
ครับ
นี่คือตัวอย่างของระบบรัฐสภา
อืม
ที่แก้ปัญหาฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยเป็นแต่เพียงผู้รักษากฎหมาย ความรับผิดชอบทั้งหมดวันนี้ถ้าจะต้องเทียบเนี่ยรัฐบาลจะต้องใช้ระบบรัฐสภา หลังเหตุการณ์ความไม่สงบใดๆเนี่ยจะต้องเปิดสภาเพื่อให้สมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยใช้เวทีของรัฐสภาแก้ปัญหา
ครับ
แต่ถ้าเราไม่เชื่อระบบนี้ เอออะไรเนี่ยเราก็ต้องไปลงที่รัฐมนตรีไปลงที่นายกรัฐมนตรี ระบบแบบนี้ไม่ใช่ระบบของรัฐสภาครับ
อืม
รัฐบาลเป็นแต่เพียงคนทำงานตามที่สภามอบหมายไปเพราะรัฐบาลมาแถลงนโยบาย และขออำนาจจากสภาไปบริหารฉะนั้นในแนวความคิดที่มันเป็นปัญหาอยู่ในเวลานี้เนี่ยเรามองกฎหมายอย่างเดียว
ครับ
เราไม่ได้มองระบบการเมืองที่แท้จริงครับ
เอาละครับตอนแรกว่าจะถามเรื่องสิ่งที่ทำทำอยู่ในปัจจุบันนะครับแต่ว่าหลุดไปถึงเรื่องแนวคิดทางด้านการเมืองหลายอย่างเรื่องของการต่อสู้กับอำนาจเผด็จการเรื่องของการชุมนุมก็เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้าแน่นอนเดี๋ยวมาถามว่าตอนนี้ท่านทำอะไรอยู่อย่างไรแนวคิดของท่านและสิ่งที่จะมอบให้กับประชาชนสิ่งที่จะมอบให้กับคนรุ่นใหม่ในเรื่องของการเมืองการทำหน้าที่ในฐานะคนหลังม่านของท่านเป็นอย่างไรสักครู่เดียวครับ รายการคนหลังม่านช่วงสุดท้ายยังคงอยู่กับดร.เอกพรรักความสุขอยู่นะครับท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมรวมทั้งสสห้าสมัยจากจังหวัดสกลนครครับ ดร.เอกพรครับ ทุกวันนี้เปลี่ยนชีวิตจากอยู่หน้าเวทีจากการเป็นรัฐมนตรีจากการเป็นสส มาอยู่หลังม่านเป็นคนหลังม่านทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ผมมีโอกาสได้สอนหนังสือนะครับซึ่งก็เป็นโอกาสที่ไม่เคยได้ทำมาก่อน
ครับ
ประกอบกับกำลังเขียนตำราด้านทฤษฎีรัฐประศาสตร์
อืม
แล้วก็ทฤษฎีองค์การวิชาการบริหารการพัฒนาหรือวิชาวิจัยอีกวิชาหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งการอยู่ในแวดวงตำรับตำราแบบนี้เนี่ย มันก็เป็นการ ปรับฐานความรู้ใหม่ๆซึ่งความรู้ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนั้นเนี่ยมีหลายๆเรื่องที่เมืองไทยเรายังตามไม่ทัน
ครับ
บางอย่างเราไปลอกเข้ามาเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นการลอกและยังไม่พัฒนา
อืม
ยกตัวอย่างเช่นการปฏิรูประบบราชการในปี สองพันสี่สิบห้า บัดนี้ผ่านมาแปดปีแล้วเนี่ย เราจะมีคำถามเยอะแยะเลยที่ยังไม่ได้ทำต่อนะครับ
ครับ
บางกระทรวงก็ระบบบริหารก็ล้มเหลวหรือบางกระทรวงก็อยากจะแยกหน่วยงานไปตั้งเป็นกระทรวงใหม่ทั้งๆที่ตกลงว่าจะต้องอยากใหญ่มาสู่เล็ก
อืม
นะครับปัญหาในทางวิชาการมีเยอะแยะที่ ต้องการนักวิชาการแบบไทยเนี่ย ไปแปลงความรู้ตะวันตก ให้เป็นความรู้ตะวันออก
ครับ
และความรู้แบบไทยนะครับฉะนั้นการกระโดดเข้าไปอยู่ในแวดวงครูบาอาจารย์เนี่ยก็จะต้องไปสร้างตำราสร้างองค์ความรู้ที่อธิบายจากยากมาสู่ง่ายนะครับ
อืม
และประสบการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมาก็สามารถนำมายกในชั้นเรียนได้ทำให้นิสิตหรือนักศึกษาที่เรียนกับผมเนี่ย เขามีโอกาสได้เห็นของจริงนะครับก็ถือว่าเราได้สร้างประโยชน์ในแวดวงการศึกษา ในวันข้างหน้าเนี่ยนิสิตหรือนักศึกษาหลายๆท่านเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ
ครับ
นะครับ
ได้เรียนจากอาจารย์ที่มีความรู้นอกจากเหนือจากตำราแล้วยังมีประสบการณ์ในชีวิตจริง ลูกศิษย์ต่อไปก็ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอะไรที่เราเคยอาจจะพลาดประเทศไทยอาจจะเคยพลาดมาในอดีตก็ไม่ต้องมาพลาดใหม่สามสอง
เอ่อเรื่องเรื่องพลาดบางทีมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะครับ แต่ว่าในแง่ของวิชาความรู้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ตรวจสอบและพิสูจน์ได้
ครับ
เหมือน ล่าสุดในผมไป นมัสการ พระพุทธเจ้าที่อินเดียนะครับ
ครับผม
สิ่งที่ปรากฏเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ยวันนี้ก็ยังปรากฏอยู่เช่นนั้น
อืม
ฉะนั้นธรรมะหรือคำสอนที่สำคัญของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมทุกประการ
ครับ
การอยู่ในแวดวงการศึกษาเนี่ยความจริงก็คือความจริง
อืม
เราเรียนรู้โลกตะวันตกที่ผ่านมาเป็นพันๆปี หลายๆอย่างก็ยังใช้ได้ในในในปัจจุบัน
ครับ
หรือตัวอย่างแค่ประวัติศาสตร์ไทยสักสิบกว่าปีเนี่ย มันก็ยังวนเวียนนะครับ อย่างถ้าเกิดผมเทียบสมัยรสช
ครับ
กับสมัยคมช
ต่างกันไหม หรือใกล้เคียง
รูปแบบนะฮะรูปแบบการจัดการใกล้เคียงกัน เปลี่ยนตัวแสดงเท่านั้นเอง
<laughs>
สมัยรสชนะครับ เกิดเหตุการณ์ที่คนในรสชอยากเป็นนายก
ครับ
และพอเป็นนายกแล้วก็อยู่ไม่ได้ เพราะประชาชนไม่ยินยอม อยากจะเห็นคนเป็นนายกมาจากสส
อืม
หลังจากมีความตายที่ถนนราชดำเนินแล้ว
ครับ
ก็ต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรมการกระทำความผิด
อืม
แล้วคนไทยก็มีความรู้สึกว่ามันมีปัญหาเทพกับมาร
อือฮึ
จากนั้นกว่าจะบ่มเพาะความรู้สึกดังกล่าว ให้มันลงรอยกันเป็นความสามัคคีหรือสมานฉันท์เนี่ย
ครับ
ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ปีเต็มๆ
อืมตอนนั้นจำกันได้ดีพรรคเทพพรรคมาร
นะครับ
อืม
วันนี้เราก็มีกลิ่นอายของคมช
ครับ
มีปัญหาเสื้อเหลืองเสื้อแดง
อืม
มีปัญหาคนที่รักสถาบันไม่รักสถาบัน เราก็มีปัญหาแตกต่างทางความคิด ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่กว่าสมัยรสช
อืม
ในที่สุด เมื่อมีการปะทะกันหรือมีความไม่สงบเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ต้องนำมาสู่การนิรโทษกรรม
ครับ
แล้วก็นำมาสู่ความสมัครสมานสามัคคีกัน แต่อาจจะใช้เวลายาวกว่าหรือสั้นกว่า ไม่มีใครตอบได้
อืม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามนะครับ ในที่สุดสังคมไทยเนี่ยก็ต้องกลับสู่สู่ สิ่งที่คุยกันได้ ถึงแม้วันนี้เราจะสวมหน้ากากเข้าหากัน หรือว่าเล่นคนละบทบาทเนี่ยนะครับ แต่วันหนึ่งข้างหน้าก็ต้องจบกันให้ได้
อืม อืม
เพียงแต่จะจบช้าหรือเร็วเท่านั้นเองนะ
ครับพูดถึงนิรโทษกรรม ตอนนี้อยู่ในบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนี่หวังไว้ไหมครับว่าน่าจะได้รับการนิรโทษกรรมในอนาคต
คนที่เป็นนักการเมืองที่ผ่านเหตุการณ์มามากเนี่ยนะครับ จะตอบคล้ายๆผมนี่แหละครับ
ครับ
คือไม่ร้องขอ
อืม
เพราะมันไม่มีประโยชน์ที่เราจะร้องขอใครเพื่อประโยชน์ส่วนตัวนะครับ ผมไม่ได้เป็นสสในสภาเนี่ย คนที่เสียประโยชน์คือชาวบ้านที่เลือกเคยเลือกผมมา
อืม
เพราะเขาจะไม่มีโอกาสได้รับ ความช่วยเหลือแบบที่เราเคยช่วย
ครับ
หรือการที่เราเคยพูดในสภาเนี่ยเขาก็จะสูญเสียโอกาสจากการทำงานในสภาที่เราเคยทำให้ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นอะไรเนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่นั้นเนี่ยให้เต็มความสามารถอย่างวันนี้เช่นการสอนหนังสือผมก็สอนเต็มเวลา
ครับ
แล้วก็เต็มที่ในทางวิชาการ
อืม
การที่เราไม่ได้รับเลือกตั้งเป็นสสเนี่ยประชาชนสกลนครก็จะขาดโอกาสอย่างที่เขาเคยมีแต่ว่าถ้าสสท่านใหม่ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันทำได้ดีกว่าผมก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนสกลนครที่มีคนที่เก่งกว่าและผมก็เชื่อว่าสังคมไทยเนี่ยมีคนเก่งกว่ารุ่นพวกเรา
ครับ อืม
สิ่งที่ทำในเวลานี้เนี่ยเราอยากเห็นคนรุ่นปัจจุบันและรุ่นอนาคตได้ประโยชน์จากคนรุ่นพวกเราที่เคยทำมา
ครับ
พวกเราไม่จำเป็นต้องเป็นสสก็ได้ครับแต่ขอให้สสปัจจุบันท่านรัฐมนตรีปัจจุบันท่านนายกท่านปัจจุบันทำให้ดีกว่าคนรุ่นในอดีต
อืม
มีตัวอย่างที่ผมใช้สอนและบรรยายนะครับ ประเทศไทยเนี่ยสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า เป็นการเริ่มต้นเปลี่ยนประเทศเข้าสู่สังคมสมัยใหม่
ครับ
พร้อมๆกับราชวงศ์เมจิของญี่ปุ่น